สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามและท่านผู้ชมที่กำลังรับชมกันอยู่นะครับ สำหรับวันนี้ก็พามาตัดต้นตอของมะปรางนะครับ ต้นนี้เป็นต้นของมะปรางนะครับ แล้วก็นำเอายอดของพันธุ์สุวรรณบาทนะครับ ซึ่งมีรสชาติหวานกรอบอร่อย เอามาเสียบแทนต้นมะปรางต้นเดิม ซึ่งเป็นมะปรางเปรี้ยวนะครับ ตอนนี้ก็ติดแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้นนี้ก็ตัดตอเดิมไปแล้ว นี่นะครับ ส่วนอีกต้นหนึ่งก็กำลังตัดอยู่นะครับ ต้นนี้ก็เสียบสองยอดแล้วก็ติดทั้งสองยอดเลยนะฮะ นี่นะครับ อันนี้คือเราตัดต้นเดิมออกนะครับ ต้นเดิมซึ่งเป็นต้นมะปรางเปรี้ยวนะครับ ถามว่าตัดทำไมก็คือตัดออกเพื่อให้อาหารมาเลี้ยงยอดนี้นะครับ ยอดนี้ก็จะได้โตไวขึ้น เพราะถ้าไม่ตัดนะฮะ เห็นไหมครับ เห็นแขนงเริ่มแตกออกมาแล้วนะครับ เป็นแขนงของต้นเก่า นี่นะครับ ต้นค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ก็ทำให้ตัดยากนิดนึง จะขาดแล้วนะครับ เรียบร้อย ก็จะออกมาในรูปแบบนี้นะครับ จากต้นมะปรางเปรี้ยวก็จะเป็นสุวรรณบาท รสชาติหวานกรอบอร่อยนะครับ พันธุ์นี้ นี่นะครับ ส่วนต้นนี้ ยอดยังไม่มานะครับ ก็ต้องรอเวลาต่อไป นี่นะครับ ต้นใหญ่ทีเดียวนะครับ เดี๋ยวยอดนี้เขาจะไปไวนะครับ ติด นี่นะครับ รอยเสียบ ตำแหน่งเสียบอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นยอดใหม่ เป็นพันธุ์สุวรรณบาทนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆ ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ